รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยแอร์เอเชีย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับ WOW แหวนเป็นประจำบ่ายโมงครึ่งวันอาทิตย์นะคะ และวันนี้แหวนก็ขอเปิดรายการด้วยเทรนด์ลิปสติกที่กำลังมาแรงสุดๆในตอนนี้ นั่นก็คือ lip stain หรือลิปที่มีเม็ดสีแน่นสีสดติดทนนาน ที่มาในรูปแบบหลอดนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็เห็นเทรนด์นี้ได้ตามนิตยสารแฟชั่นหรือบนแคทวอล์กทั่วโลก และในประเทศไทยก็ได้มีการผลิตลิปประเภทนี้ออกมาให้สาวๆได้ลองใช้กันแล้ว ที่สำคัญพรีเซนเตอร์ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นไกล สาวมินพีชยา นางมารร้ายสุดน่ารักของเราที่เป็นแขกรับเชิญของรายการ WOW แหวนสัปดาห์ที่แล้วนั่นเอง วันนี้แหวนเลยต้องขอตามมาดูซะหน่อย จะได้ถามถึงเรื่องของลิป in trend ที่ว่านี้ด้วย
ชอบค่ะ ช่วงนี้ก็ยิ่งช่วงนี้รับบทบาทความลับนางมารร้ายด้วย ก็จะต้องแบบมีลุคออกมาเป็นแบบร้ายๆนิดนึง ก็จะเป็นสีปากค่อนข้างเข้มนิดนึงค่ะ ลิปที่มินชอบอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็เป็นลิปสีแดงอยู่ลิปหนึ่งค่ะ ก็ต้องไปซื้อบนฟ้าเท่านั้น ต้องไปซื้อบนเครื่องบินค่ะ
งานนี้เรายังมีกูรูด้านเครื่องสำอาง มาแนะนำวิธีการทา lip stain เนื้อเจลด้วย ไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นไกล คุณแม่เสาวลักษณ์นิยมพาณิชย์นั่นเองค่ะ
วิธีการทาลิปสีนะคะ ให้ติดแน่นติดทนนานนะคะ มืออาชีพก็คือกัน มืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือเรียกว่ามือสมัครเล่นนะคะ แต่ว่าอยากให้แบบว่าสีติดทนนานนะคะ ทาง่ายๆ นิ้วเราอะค่ะ ก็ทาแล้วก็วนค่ะ
ไหนวนสิคะ
เพราะว่าที่นิ้วเรามีอะไรนะคะน้องมีน
โอ้
อุณหภูมิ
มีอุณหภูมิค่ะ
ความร้อนจะทำให้สีลิปติดทนนานยิ่งขึ้น วนจูบ
ยังไงคะ
Angel Red ซื้อบนดินไม่ได้นะคะต้องบินขึ้นไปบนเครื่องของ
ไม่ได้ค่ะ บนฟ้า
Air Asia ถึงจะซื้อได้ ถ้าเกิดบางท่านบอกว่าแบบว่าสีมันแดงสดมากไงสาวๆ
ค่ะ
บางคนอาจจะมั่นไม่พอ ผสมสิคะเห็นไหมคะ มันจะอมส้มนิดนึง แต่ว่าเป็นส้มที่เจิดขึ้นมา
สาวๆ คนไหนไม่อยากตกเทรนด์ก็ต้องลองหา lip stain เนื้อเจลแบบนี้มาแต่งแต้มเติมสีสันบนเรียวปากดูนะคะ รับรองว่าไม่มีเอาค่ะ แต่ถ้าอยากจะได้สี Angel Red ให้ครบคอลเลกชันอันนี้ก็ต้องบินไปซื้อบนฟ้าเท่านั้นนะคะงั้นทิ้งท้ายซะหน่อยว่าสาวมินของเราชอบบินไปเที่ยวที่ไหนบ้างเอ่ยในประเทศไทย
ก็ปกติมินก็ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวกับเพื่อนกับครอบครัวก็จะไปภาคใต้เพราะว่าทะเลสวยมินชอบทะเลค่ะ ก็จะไปพักผ่อนจริงๆแบบไปนอนอยู่ข้างทะเล
ใครที่อยากได้สี Angel Red สุดเก๋มาครอบครอง แต่ยังคิดไม่ออกว่าจะบินไปเที่ยวที่ไหนดี วันนี้แหวนมีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจ 3 จังหวัดจาก 3 ภาคในประเทศไทยมาแนะนำกันค่ะ เริ่มต้นกันที่ภาคอีสานก่อนเลย ขอแนะนำจังหวัดขอนแก่น เพราะมีทั้งตลาดต้นตาล อุทยานน้ำตกบาหลวง อุทยานแห่งชาติภูเวียง พระธาตุขอนแก่น ศาลหลักเมือง และยังมีเขื่อนอุบลรัตน์อีกด้วย ต่อด้วยภาคใต้ แหวนขอแนะนำจังหวัดตรัง ไปรับไออุ่นของแสงแดดสายลมและเสียงคลื่นสบายๆ บนเกาะสวยๆ unseen มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกาะเชือกและเกาะม้า เกาะมุกและถ้ำมรกต เกาะกระดาน เกาะไหง หรือถ้าอยากจะไปแอวเหนือ แหวนขอแนะนำจังหวัดเชียงราย สูดอากาศบริสุทธิ์ของหมอกยามเช้า มีต้นไม้ภูเขาอยู่รอบๆ เพราะที่นี่มีทั้งพระตำหนักดอยตุง พระบรมธาตุเจดีย์ศรีนครินทราสถิตมหาสันติคีรี วัดร่องขุ่น ภูชี้ฟ้า หรือจะไปขี่ช้างท่องลำน้ำกกบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรก็ได้นะคะ และส่วนใหญ่ก็จะเลือกเดินทางที่สะดวก เป็นจังหวัดที่มีสนามบิน จะได้ไม่เหนื่อยกับการเดินทาง และอย่าลืมก่อนไปเช็คสภาพอากาศให้ดี ส่วนห้องพักตั๋วเดินทาง ก็อย่าลืมติดตามดูข่าวสารเพราะว่ามีโปรโมชั่นเยอะมากช่วงนี้ จะได้ประหยัดเงินในกระเป๋า เอาเงินไปช้อปปิ้งของฝากได้อีกด้วยค่ะ นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว วันนี้แหวนจะพาไปชิมร้านอาหารเกาหลีแบบ original ที่อยู่ในเมืองไทยนี่เอง ไม่ต้องบินไปไกลถึงแดนกิมจิเลยนะคะ และที่สำคัญยังมีดาราสาวสวยสุดเซ็กซี่ของเมืองไทยเป็นเจ้าของร้าน อยากจะรู้ไหมคะว่าเป็นที่ไหน อดใจรอช่วงหน้าอีกสักครู่เดียวค่ะ Isuzu X Series ใหม่ Speed in Red The World Place Clinic
สวัสดีค่ะ 안녕하세요 และคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ เห็นแหวนมาใส่ฮันบกเดินดุกดิกแถวนี้ไม่ได้อยู่ที่เมียงดงแต่อย่างใด แต่แหวนอยู่ใจกลางกรุงเทพสยามสแควร์แห่งนี้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะแหวนมีนัดกับพี่สาวสุดสวยเซ็กซี่ที่ร้านอาหารแห่งนี้เลยนะคะ Red Sun ร้านเกาหลีสุดฮิปแห่งใหม่ของเมืองไทยแหมเห็นแล้วน่าเข้าไปลองชิมมากๆเลย เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราตามไปพบกับแขกรับเชิญพิเศษของเราวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ Hello
ไอย
안녕하세요 คุณพี่เมย์นะคะคุณผู้ชมนี่ก็คือพี่สาวสวยสุดเซ็กซี่ของแหวนนะคะเดี๋ยวนี้เธอก็เป็นเถ้าแก่เนี้ยเฝ้าร้านเรดซันแห่งนี้ไปแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าแหวนแหวนเนี่ยเขาก็มีธุรกิจทางกับเกี่ยวกับเกาหลีอยู่บ่อยๆนะคะ
อ่ะถูกต้อง
พี่พิชชี่ก็จะน้อยหน้าไม่ได้เด็ดขาดค่ะ
ถูกต้องพี่ชิชชี่ต้องตัดเต็มนะคะนี่คุณพี่พิชชี่ทำอะไรคะเนี่ย
ตอนนี้กำลังทำข้าวผัดที่เรียกได้ว่าเป็นแชมป์ของช่อง SBS ของเกาหลีนะคะข้าวผัดนี้นะคะมีชื่อว่าเรซันพูกาพูกาไรซ์ค่ะ
จริงมาก โอ้ Red Sun ปุกะปุกะไรซ์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อุ้ยตายแล้วเลิศมากเลยแล้วร้านก็ตกแต่งน่ารักเหมือนคุณน้องแบบแต่งเก๋มากไม่ต้องไปถึงเกาหลีเลยนะคะตอนนี้ถ้าอยากได้
เนาะ
feel แบบเหมือนในหนังเกาหลีมาที่ร้านนี้นี่แบบจบเลย
ใช่ มีทุกอย่างขาดแค่ผู้ชายเกาหลีเข้ามาอยู่ในร้าน
มีทุกอย่างจริงๆ คุณพี่ก็หาซิอย่างนี้ป่ะ
เขาบอกว่าผู้ชายเกาหลีชอบผู้หญิงไทยนะ
จริงเหรอ
จริงปะ
หน้าแบบเรานี่ขายดีนะหน้าแบบหน้าเฉียวๆเพราะหน้าหวานมีเยอะละในประเทศนั้น
อ๋อขายดีปะ เออ
คือแต่กิจการดีมากไงคนแน่นตลอดเวลาอุ้ย นี่เป็น
ว้าวแหวนแหวนไหมคะ
ว้าวแหวนแหวนมากมันชื่ออะไรนะคุณพี่ขอชื่ออีกที
อันนี้นะคะเรซันโพกาโพกาไรซ์ค่ะ
Red Sun Poka Poka Rice ได้บุญปากชิมเหมือนกันใช่ไหมตอนนี้
อ่ะแน่นอนได้ชิมแน่นอน
รอดมากเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันดีไหมคะคุณพี่อาค่ะไปค่ะ
อ่ะได้ค่ะ ไปเลยค่ะ
เชิญค่ะสังกุงค่ะ
일어나 다시 물 한 잔 마시고 엎드렸다 바로 누워 그대 생각에 눈물 나요. 창밖에 별을 쳐다보네요.
งั้น
คุณพี่นี่เราอุ่นอยู่ใช่ไหมคะ
ข้าวผัดนี่เดี๋ยวไปอุ่นก่อน อันนี้เมนูค่ะ
ขอบพระคุณค่ะตายแล้วแบบว่า happy มากเลยในที่สุดคุณพี่รู้ไหมว่าคุณน้องก็ชอบกินมากต็อกโบกีที่เกาหลีมันอร่อยมาก
ชอบกินต๊อกโบกี ปกติชอบทานอะไรทานเผ็ดไหม
ทานเผ็ดโอ้ยแล้วมีแบบ
อันนี้ก็เป็นซีฟู้ดต๊อกโบกีนะคะ ที่คุณน้องสั่ง้มาค่ะ
ซีฟู ดแล้วอย่างนี้มีอ๋อมีเป็นเห็ดเป็น
เราก็จะมีท็อปปิ้งให้เพิ่มเหมือนกับว่าสำหรับใครที่แบบว่าเลือกสมมติเลือกซีฟู้ดอันนี้แต่อยากได้หมูอยากได้แฮมด้วยก็สามารถเพิ่มได้หรือว่าจะเป็นอันเนี้ยลูกชิ้นไข่ปลาเนี่ยหมดทุกวัน
อ่าฮะ สั่งได้ นี่เราชีสเยอะมากเลยอย่างนี้แบบคุณผู้หญิงที่กลัวอ้วนเนี่ยเขาจะกินแล้วหุ่นพังไหมอะคุณพี่
จริงๆแล้วชีสนี่มันไม่ได้อ้วนอย่างที่เราคิดนะจ๊ะน้องแหวนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีสเนี่ยมาจากโปรตีนในนมซึ่งต่างจากเนยที่มาจากกากไขมัน
จริงเหรอคุณพี่ อ๋อ ฟังแล้วน่ากลัวมาก
น่ากลัวไหมไขมันเอาออกยากนะแล้วชีสนี่ก็มีโปรตีนแล้วก็แคลเซียมมากกว่าในนมด้วยจ้ะ
รสค่ะอ้ายตายแล้วลูกชิ้นไข่ปลา
ไข่ปลาค่ะตักชีสด้วยตักชีส
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถสั่งชีสมอสซาเรลล่าเอยมีแบบอุ้ยตายมากมายไก่กอง
ค่ะ
cheese stick อุ๊ยคุณพี่ นี่คืออะไรคุณน้องตื่นตาตื่นใจมากอ่ะเหมือนฉันอยู่เมียงไอ้นี่คืออะไรนี่กำลังจะถามเลย side dish ข้าวเขย่าโดชิรัก
ค่ะ อุ้ยอันนี้ดีกว่า อัน นี้ โดชิรักเชค
โดชิรักเช
อันนี้เนี่ยกล่องอันนี้มีตำนานนะคะ
ยังไงก็คุณพี่เล่ามาสิ
ขอเปิดให้ดูก่อนกล่องข้าวอันนี้เนี่ยเราจะเห็นในซีรีส์เกาหลีที่แบบว่าตอนพระเอก่นางเอกเด็กๆเนี่ย
อ้า ยน่ารัก ใช่ใช เออ
คุณแม่เขาก็จะทำกล่องข้าวอันนี้ให้ไปโรงเรียนแล้วทำไมรู้ไหมเวลาคุณแม่ของเด็กๆเกาหลีเนี่ยเขาทำอันนี้ให้เขาก็จะปิดกล่องเสร็จแล้วเอายางรัด้
โอ ย
ใส่กระเป๋าเป้ให้เด็กๆระหว่างที่เด็กๆเดินหลายกิโลค่ะเดินไปกระเป๋าเป้ก็เขย่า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 ไป
น่ารัก อ๋อ อ๋อ
ก็เช็คเลยค่ะ
มันเลยเป็นข้าวขยะออนนี่เราให้เช็คเอง
ใช่แล้วแต่จับอีกนะเดี๋ยวมันสั่นใส่หน้า
โอ้ยตายแล้วมีตำนาน มีหน้ามันถึงเรียกว่าข้าวเขย่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอายังไม่เปิดเหรอ
เอาอีก
นี่ได้เป็นการบริหารแขนไปด้วยตัวนะคะมาทานที่ร้านแห่งนี้
จะได้สนุกสนุก
สนุกดีอะแต่อย่าทำกระเด็นนะเกิดแบบมากับชายหนุ่มกระเด็นใส่หัวอะไรอย่างเงี้ย จะน่ากลัวมาก
อ่ะเปิดนะ
เต้นเต้นเต้นเต้
แด
น มันเป็นแบบบิบิมบับเลยอะน่ากินมากดูดีมากเดี๋ยวนั้นละเทชิมค่ะชิมโอ้โหน่ารักมาก
น ดูดีไหม ลองชิมเลยค่ะ
요즘 연인들은 키스하고 시작한대. 사랑은 어리숙하고 난 낯을 가리는데 사랑
เมนูน่ากินเต็มไปหมดเลยคุณพี่นี่คืออะไรคะ
ทำเสร็จ อันนี้ตักชีสค่ะ
เต้าหู้ชีส
ลูกชิ้นไข่ปลาค่ะ
รสอ่ะ happy มากไม่ต้องไปเกาหลีแล้วมากินนี่เลยเนาะสยามสแควร์
ดีไหม ใช่ อันนี้เป็นเมนูฮอตฮิตของร้านเหมือนกัน chicken shaky อร่อยไหม
อะไรเอ่ย อร่อยจริงๆรสชาติแบบจัดจ้านอ่ะถูกลิ้นคนไทยมากคุณพี่อร่อยอ่ะ
ค่ะ ข้าวผัดเรดซุนสามนะ
อุ้ยน่ารักเมนูน่ากินไปหมดเลย พี่แต่อันนี้พูดจริงๆเลยนะคุณผู้ชมคือไม่ได้เวอร์ไม่ได้อวยกันเองนะคือเราก็ไปเกาหลีมาแบบ30กว่ารอบแล้วกินแบบ
อ่ะ
ทุกร้านอะที่ในเมียงดงที่ไหนทุกที่แล้วที่นี่นี่คือแบบเหมือนต้นตำรับที่นู่นมากมันเป๊ะมากมันได้ feel แบบเกาหลีเกาหลีดีใจที่แบบมีร้านแบบนี้เปิดในกรุงเทพ
다를까 살이 좀 찐 것 같아. 옷 입는 맵시가 나질 않아. 오늘따라 머리가 맘에 안
คำถามประจำช่วง น้ำดื่มช้าง คอลลาเฮลท์
พี่นี่มันคือประเพณีของร้านใช่ไหม
ใช่แล้วเราจะได้ดูเป็นเกาหลีเกาหลีไงไม่ต้องไปที่แบบ
โอ้ เกาหลีมากๆโซทาวเวอร์
โซทาวเวอร์
เราของที่นี่ก็ได้นะคะ
ใช่แล
เก๋ๆในดูซิมีใครบ้าง
้ว
นี
อันนี้มี่น้องเกรซกันเก้า
เกรซ
คิมเบนซีนีชัยชยันตุกูล
นี่ค่ะ อ๋อ พี่อ้ำพี่เมย์
พี่อ้ำพัชราภานี่ข้างหลังเขาเขียนว่าอะไรอ่ะดูสิ
ไหนดูซิ อ้ำเองของ
เมย์เฟื่องอาร
เหมือนที่เกาหลีแล้วเขาเอาพวงกุญแจเอาตัวกุญแจไปเฟี้ยงทิ้งเราใช่ไหมเขาจะได้รักกันไปตลอดกาล
มณ์ ถูกนี่พี่เอสุภาชัยนะคะ
พี่เอสุภชั
ก็มีหลายๆคน
ย นี่พี่ปุ๋มปนัดดา
พี่บุ๋มปนัดดา
พี่นุ่นวรนุ
พี่นุ่นวรนุช
ช สัญญาพี่ดูไม่
แต่อันนี้ที่สุดเลยนี่ค่ะต้องยกมือไหว้เลย
ยกมือไหว้พระองค์โสม
ใช่อันนี้พระองค์โสมเสด็จมาเสวยที่ร้านค่ะ
นี่ตายแล้วเป็นแบบเป็นบุญมันเกียรติเป็นสีของร้านมาก
เป็นบุญแก่ พวกเรามาก
นี่แบบ VIP มากๆเลย
อะไรยังไงกันคะ งานนี้จะมีรัก return หรือเปล่า แอบดูดีกว่า ใช่เหรอ นึกว่าจะเขียนว่ารักเมย์ด้านมาเขียนว่ารักเจ้าไอติมกับหวานเย็น น้องหมาของเมย์ซะงั้น เอ๊ะ หรือจะเป็นการบอกรักทางอ้อม แบบ Love me love my dog ขนมปาม
요즘 연인들은 키스하고 시작한대. 사랑을 어리숙하구나 낯을 가
ใช่ค่ะ
นะแบบที่อยู่ตรงนี้ทุกคนเดี๋ยววันนี้แหวนจะต้องขอคล้องด้วยคนนะคะ
ใช่แล้ววันจะคล้องกับใครคะ
คล้องด้วยคล้องด้วย คล้องด้วยค่ะมารหัวใจนะคะตายตาย แหวนแหวนปาล์มแล้วก็เมย์ เป็นรักสามเศร้า ตัวเสลอตัวเสลอ ขออยู่ด้วย แล้วทำไมคุณพี่ถึงแบบเกิดแรงบันดาลใจอยากเปิดร้านเกาหลีขึ้นมาได้
ก็เพราะว่าจริงๆแล้วพี่ชอบทานอาหารเกาหลีวันหนึ่งก็ไปทานที่ร้านเมียงดง
อือหือ
ร้านเนี้ยคือมีเปิดที่เมียงดงแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอร่อยขนาดเนี้ยเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของร้านก็คือทำการติดต่ออยู่หลายเดือนเหมือนกันน่ะจนได้มาในที่สุด
อืม คุณเจ้าของ อื ม เฮ้ยสุดยอดดีใจมีคนเอาแบบอาหารเกาหลีเก๋ๆ
ลองชิมดูเลย
อร่อยมาก ฉันไม่อยากใส่รายการฉันอยากนั่งกินฉันมีความสุข
เออ
ชอบมากเลยแบบว่า happy นี่นะคุณพี่
จ๋า
ไหนๆลงทุนร่วมงานมาเยอะตอนเนี้ยความรักเป็นยังไงบ้างคะ
แล้วแหวนแหวนเป็นยังไงบ้างคะ
พวกเราคือต้องขอบอกเลยนะคุณผู้ชม
เราเกิดวันเดียวกัน เกิดวันเดียวกัน
เดือนเดียวกัน 22 พฤษภาแล้วก็ ดวงเหมือนกันมากเลยคือทำไมเราไม่มีคู่กันสักทีอะ
ใช่ เพราะว่าเราสวยมากไงคะ เราก็เลยเลือกเยอะไงคะเราเป็นผู้หญิงที่เลี้ยงตัวเองได้
ใช่ไหมอยากกินน้ำสำราญ อุ้ยถูกโหเลขนี้ทั้งแบบร้านอาหารโคโคเมแล้วอย่างนี้ผลงานหน้าจอก็ยังยืนยันว่าจะทำอยู่ต่อไป
ก็เร็วๆนี้จะรับละครน่าจะเปิดกล้องเดือนหน้ายังไงเดี๋ยว
อ๋อ
ขอเอาชัวร์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดคิดถึงกันก็แวะมาที่เรซันตรงนี้ค่ะสยามสแควร์ตรงศูนย์หนังสือจุฬาหรือว่าจะไปที่เซ็นทรัลศาลายาหลังวันที่
โอ้โห
12 ไปแล้วก็ได้ค่ะ
มาก
นี่เดี๋ยวเราต้องรอนี้นะข้าวผัดสามหน้าของเรานะปุกกาปุกกาไรซ์ของเรา
เดี๋ยวเราต้องลองอันนั้นด้วยใช่ใช่ ปูก้าปูก้าไรซ์
นี่คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะคะเพราะว่าข้าวของเราเนี่ยตอนนี้มันมีน้ำมันงา มีความหอมของน้ำมันงาดม
โอ้มันหอมน้ำมันงามาก
ความหอมของน้ำมันงาความหอมของสาหร่าย
สาหร่ายโอ้น้ำมันงาก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เดี๋ยวก็กุ้งอร่อยกินต่ออ่ะ
เอาอีกเลยค่ะ
อีกหนึ่งเมนูของเราอ๋อ
กินเล ย
มันเป็นแบบหมี่เย็นเหรอคุณพี่
เป็นหมี่เย็นของเกาหลีค่ะลองชิมดู
อ๋อ ชิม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  เส้นอร่อยมาก
อร่อยไหมคะ
เส้นมันทำจากบุกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จริงนะคุณพี่ซอสบางร้านมันจะแบบเปรี้ยวๆไปบางร้านก็หวานๆไปอันนี้นี่แบบอร่อย perfect สำหรับใครที่
ใช่ ใช่ค่ะ
อยากจะทานอาหารที่รสชาติแบบเกาหลีเกาหลีก็แนะนำที่นี่เลยร้านเรดซันนะคะโอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณพี่เมย์ขอบคุณน้องมากๆเท่าแก่เนียนะคะแล้วยังไงเราก็จะมาทานกันอีกเมื่อเราหาหนุ่มได้แล้วทั้งสองคน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ
โอ้ค่ะ
ช่วง Beauty Guru คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านสังเกตไหมคะ ว่าอาหารหลาย ๆ อย่างที่เรารับประทานเข้าไป บางอย่างมีประโยชน์ต่อร่างกายเรามาก แต่เราไม่ค่อยจะรู้ อย่างเช่นแอปเปิลที่มีทั้งสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันมะเร็ง มีอิลาสตินและคอลลาเจน มีสารฟีโนลิกช่วยยับยั้งการเกิดฝ้าและชะลอความแก่แหมแค่รับประทานร่างกายก็ได้ประโยชน์ไปเต็ม ๆ แล้ว แต่ยังไม่จบแค่นี้นะคะ เพราะปัจจุบันยังมีการนำสเต็มเซลล์ของแอปเปิลมาช่วยในการบำรุงผิวพรรณได้อีกด้วย น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว วันนี้แหวนเลยต้องขอนัดคุยกับผู้เชี่ยวชาญ เพื่อไขข้อข้องใจ และให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้กันสัหน่อยค่ะ
สวัสดีครับคุณแหวน
สวัสดีค่ะคุณก้อง
ครับ
ถามเลยแล้วกันว่าเรื่องคอร์สเจ้าสาวเนี่ยแบบอุ้ย3 วันสวยกระจ่างใสมีออร่ามัน
ครับ
work จริงเหรอคะ
คืออันนั้นเนี่ยต้องบอกหลายๆคนเนี่ยถึงกับทุ่มเงินเป็นแสนเลยเพื่อที่จะสวยที่สุดในวันสำคัญ
ใช
คือโอ่เคว่าโอเคในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยคุณสามารถสวยดูดีได้แต่ทำไมคุณจะไม่อยากสวยอย่างนั้นให้เหมือนเป็นเจ้าสาวในทุกๆวันไม่ใช่ว่าตื่นมาปุ๊บสามีก็อ้าวกลับไปเป็นใครเดียว
อืม ว้าย ที่ฉันแต่งงานไปด้วยนี่ใช่คนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับ คือเราก็เลยคิดวิธีที่ทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยสวยได้เหมือนเป็นเจ้าสาวในทุกๆวัน ไม่จำเป็นจะต้องรอเป็นวันพิเศษในวันเดียว ต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยคืออย่างตัวอ้องเองเนี่ยก็คือมีประสบการณ์คือจริงๆ สมัยก่อนย้อนแบบ 5 ปีที่แล้วเนี่ยหน้าแย่มาก จนกระทั่งช่วงที่ต้องไปเรียนต่อที่สวีเดนเนี่ยคือมีเพื่อนที่เป็นแพทย์ผิวหนัง
อืม
เขาก็เอา
ค่ะ
paper research มาให้อ่านว่าปัจจุบันเนี่ยวิวัฒนาการของวงการครีมเนี่ยมันก้าวหน้าไปกว่าหลายสิบปีที่แล้วเยอะ
อ
นะครับเลยืทำให้ตัวพวกเครื่องสำอางหรือครีมปัจจุบันเนี่ยทำให้เห็นผลได้รวดเร็วและปลอดภัย
ม แล้วอย่างนี้มีสารอะไรที่เป็นตัวประกอบสำคัญบ้างอะคะ
อย่างตัวชาลิสเองเนี่ยคือต้องบอกว่าหลักๆเนี่ยจะเป็นตัวสเต็มเซลล์แอปเปิลนะครับซึ่งสเต็มเซลล์เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิต
อืม ค่ะ
เจ้าตัวสเต็มเซลล์ตัวนี้เนี่ยเรานำเข้าจากแลบที่สวิตเซอร์แลนด์เป็นตัว original เลย เขาจะช่วยฟื้นฟูผิวหน้าเนี่ยให้กลับมาขาวกระจ่างใส
อื ม
คือต้องบอกว่าเน้นความมีออร่ามีน้ำมีนวลนอกจากจะช่วยในเรื่องความขาวกระจ่างใสแล้วฝ้ากระจุดด่างดำ
อืม
รอยสิว โดยเฉพาะเรื่องความเรียบเนียนเนี่ยจะช่วยให้แต่งหน้าติดง่ายขึ้น คนที่แพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้
ใช้เวลานานไหมเอ่ยกว่าจะเห็นผลแบบสวยปิ๊งเป็นเจ้าสาวเข้าพิธีวิวาห์ได้อะไรอย่างงี้
<laughs> ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆ ช่วง 7 วันแรกเนี่ยจะเริ่มเห็นแล้วว่าความมีออร่าหรือความสว่าง ความมีน้ำมีนวลของผิวเนี่ยจะเริ่มมาแล้วนะครับ
ถ้า7 วันก็จะเริ่มเห็นผลนับว่าเร็วเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ใช่ครับ
สำหรับเจ้าสาวหรือเจ้าบ่าวก็ได้คนไหนก็แล้วแต่เนี่ยที่จะแบบอยากเข้าพิธีวิวาห์เป็นวันสำคัญของชีวิตแต่ว่าถ้าไปเลือกสวยหล่อแบบผิดๆเนี่ยอาจจะพังต้องรักษาไปอีกเป็นหลายสิบปีเลยชีวิตแต่งงานที่จะ happy ก็กลายเป็นไม่ happy ไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณก้องมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับคุณแหวน
ยังไงคุณน้องก็จะรีบหาผู้ชายมากินด้วยนะคะคราวหน้า
ขอบพระคุณค่ะรอนะคะ
รอนะแล้วคุณพี่ก็ชวนมาด้วยนะคะ
รอค่ะ
นี่กะว่าจะอะไรรู้ป่ะคุณผู้ชมคะแหวนกะว่าจะเขียนเบอร์ลงไปเลยใครที่โสดแล้วก็เขียนข้างหน้าแหวนแหวนโสดแล้วก็เขียนเบอร์โทรศัพท์
นอนจะเขียน ID Line ไว้
ID ไลน์ ID ไลน์